ต้องแจ้งข่าวทางการเมืองใหม่ๆสำหรับท่านผู้ชมหน่อยนะครับการเลือกตั้งคราวหน้านี้ ท่านเป็นเลือกสสระบบบัญชีรายชื่อตกลงแล้วนะครับว่าจะใช้สูตรก็คือว่าร้อยหารครับเพราะว่าวันนี้มติของ
อ๋อ
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับนี่เก้าต่อสองออกมาแล้วครับตามที่ท่านประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยนะครับนำเสนอพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับนี่นะเอาไปพิจารณาว่ามันขัดกฎหมายกับการเลือกมันกฎขัดกฎหมายกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรครับ เอาเป็นว่า ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ชี้ออกมาด้วยเสียงข้างมากแหละครับว่าไม่ขัดว่าอย่างนั้นนะอ้าวพอไม่ขัดนะครับท่านก็ต้องส่งกลับไปที่ประธานรัฐสภาแล้วประธานชวนนะครับก็จะมีการแจ้งไปที่นายกรัฐมนตรีซึ่งนายกนั้นก็จะนำขึ้นทูลเกล้าอันนี้เป็นกระบวนการนะครับแต่เอาว่าเป็นสั้นๆกันแล้วกันว่าต่อไปนี้ในการเลือกตั้งคราวหน้านั้นท่านไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนก็คือว่าไปเลือกตั้งหนึ่งแหละครับนี่นะสสเขตสองบัญชีรายชื่อซึ่งบัญชีรายชื่อนั้นก็ต้องใช้ร้อยหารไม่ใช่ห้าร้อยหารแต่เอาว่าร้อยหารนี่พรรคไหนจะได้ประโยชน์อะไรยังไงกันบ้างนะครับก็ค่อยว่ากันไปในอนาคตก็ค่อยวิเคราะห์กัน
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง